ทริคที่หนึ่ง ทริค Wind Wall Wind Wall สามารถนำมาเปิด vision แทนวาร์ดได้ โดยจะเปิด vision ได้ในพื้นที่แคบ แต่ก็สามารถมองเห็นได้
Justice. That's a pretty word.
ทริคที่สอง ทริค ulti เราสามารถเลือกศัตรูที่จะใช้ ulti ใส่ได้
No more running. Sleep is for the guiltless.
The Rift Herald has spawned.
ทริคที่สาม สามารถใช้สกิลที่สามมาสไลด์ข้าม
I will follow this path until the end.
กำแพงได้ โดยนำตัวเข้าไปอยู่ใกล้ศัตรูที่อยู่ใกล้กำแพง
Sleep is for the guiltless.
ทริคที่สี่ สามารถใช้แฟลชในการเพิ่มระยะของพายุได้ โดยใช้พายุก่อนที่จะแฟลชเพื่อลดระยะเวลาในการร่าย
This blade never gets any lighter.
ทริคที่ห้า สไลด์ฟัน เป็นการใช้สกิลสามก่อนสกิลหนึ่ง เพื่อการ combo ในการทำ damage เป็นวงกว้าง โดยสกิลสามและสกิลหนึ่งในรูปแบบของพายุก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยจะยกศัตรูขึ้นมา
Sleep is for the guiltless.
ทริคที่หก เป็นการกดตีธรรมดาก่อนที่จะใช้ ulti โดยในระหว่างที่ศัตรูกำลัง knock up ด้วยสกิลพายุ สามารถตีได้อีกหนึ่งครั้งก่อน ulti เพื่อรีด
I will.
damage สูงสุด
Sleep is for the guiltless.
ทริคที่เจ็ด Wind Blade เป็นการใช้ Wind Wall ก่อนที่จะกด ulti โดยในขณะที่ศัตรูกำลัง knock up ด้วยสกิลพายุ สามารถกด Wind Wall
I alone decide my fate.
และกด ulti เพื่อป้องกัน skill shot ของศัตรู ทริคที่ แปด E Auto Ulti
One step ahead of the pack.
เป็นการ ใช้สกิล E แล้วก็กดโจมตีธรรมดาอีกหนึ่งครั้งก่อน ulti เพื่อรีด damage สูงสุด
Don't
ทริคที่ เก้า คีเบด เป็นการใช้สกิลพายุ
This blade never gets any lighter.
แล้วแฟ ดไป สกิลสามและสกิลหนึ่ง เพื่อเป็นการรีด damage ขั้นสูงสุด
Sleep is for the guiltless. This blade never gets any lighter.
ทริคที่ สิบ
Justice.
เป็นการใช้ส กิลสามสไลด์ข้ามกำแพงผ่านตัวสัตว์ป่า
That's a pretty word.
เพื่อใช้ในการหลบหนีหรือเซอร์ไพรส์กับศัตรู
Sleep is for the guiltless. Just looking for a road home. Sleep is for the guiltless. Sleep is for the guiltless.
Justice. That's a pretty word. Pretty word.
ทริคที่ สิบเอ็ด ปั่นในปั่น เป็นการใช้ teleport ก่อนที่จะกด ulti เพื่อสร้างความหัวร้อนแก่ศัตรู
Just looking for a road home. I will follow this path until the end.
ทริคเสริมเป็นการใช้สกิลวินวอลเปิด map และใช้สกิล E พุ่งเข้าหาสัตว์ป่าเพื่อใช้ในการหลบหนี
Best. Justice. That's a pretty word. I will not forget who I am.
ขอบคุณที่มาดูคลิปของผมนะครับ รับรองว่าจะมีทริคอีกหลายตัวอย่างแน่นอน อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม และกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูอีกด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
I will not die dishonored.